ถ้าเกิดว่าคุณนึกท่า pose ไม่ออกนะครับ ผู้หญิงหลาย ๆ คนเวลาไปเที่ยวคาเฟ่นะครับจะให้เพื่อนกดถ่ายรูปให้ ไม่รู้ว่าจะต้อง pose ท่ายังไงดี ในตัวซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีการ train คุณดีกว่าผมใช้คำว่า train ดีกว่าเนาะในโหมด Beauty นะครับก็จะเรียกว่า posture กล้องหลังเนี่ยถ้าผมให้คะแนนภาพนิ่งนะสำหรับผมนะ ผมให้ประมาณ แปด เต็ม สิบ กล้องหลักอ่ะดีซอฟต์แวร์ดี ลูกเล่นเยอะความคมชัดการทำ beauty การทำหน้าชัดหลังเบลอทุกอย่าง perfect หมดขาดอยู่อย่างเดียว คือสิ่งที่ผมชอบมาก ๆ คือเลนส์ ultra wide ข้อดีของมันมีอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่านับเป็นงานวิดีโอกล้องหน้านะ อย่างแรกคุณถ่ายวิดีโอ beauty ได้ คุณสามารถจะปรับแต่งหน้า คุณสามารถจะปรับแต่งเรื่องของ skin tone ปรับแต่งเรื่องของริมฝีปากหรือว่าปรับแต่งเค้าโครงหน้าให้มันสวยๆ แล้วก็แบบเอาไปถ่ายลง TikTok ด้วยความละเอียดแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณต้องการทำแบบนั้น ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ โดยภาพรวมนะครับ ถ้าเป็นเกมบ้านๆ อย่าง rov pubg Free Fire อย่างเงี้ย ผมว่าค่อนข้างดีนะครับ ค่อนไปทางดีเลยแหละ คะแนนอาจจะให้สัก เก้า เต็ม สิบ โดยเฉพาะ rov ตอนนี้เปิด หกสิบ ได้แล้วนะครับ pubg เปิดสูงได้แล้วนะครับ Free Fire อะไรพวกเนี้ยเล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้ลื่นๆ สบายๆนะครับ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีทุกท่านตรงบ้านนะครับ ก็กลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิว เอากดอะไรวะเนี่ย <laughs> กลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับจากแบรนด์ vivo ตบมือ <laughs> ตบมือทำไมไม่รู้อยากตบมือเฉยๆนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เขาดาวปีใหม่กันแล้วหรือเปล่านะครับโควิดรอบใหม่มาอีกแล้ว <laughs> ก็ระมัดระวังห่วงใยสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ผมเองเป็นคนหนึ่งที่sensitive กับอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยก็เรียบร้อยครับตามระเบียบป่วยกันไปนะครับระวังระมัดระวังสุขภาพร่างกายกันด้วยนะช่วงนี้ ทีนี้ vivo เนี่ยเขาออกสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่มานะครับเป็นตัวเรียกว่า minor change ของตัวต้นปีดีกว่านะครับต้นปีเนี่ยจะจะเป็น vivo Y เจ็ดสอง ห้า จี ปลายปีเนี่ยจะเป็น vivo Y เจ็ดหก ห้า จี นะครับซึ่งตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงบางส่วนแล้วก็ยังคงไว้บางส่วนด้วยถ้าเทียบตัวต้นปีดังนั้นใครอยากจะได้สมาร์ทโฟน ห้าจี ในงบประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคำตอบของคุณก็ได้หรือไม่ก็ไม่ใช่ เพราะว่าเท่าที่ผมไปลองเล่นมานะครับ มีหลาย ๆ อย่างที่ดีขึ้น แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่ยังเหมือนเดิม แล้วก็มีบางอย่างที่ผมไม่ชอบ มีบางอย่างที่ผมชอบนะครับ คุณลองดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งหมื่น ทอน หนึ่ง บาท มีพวกของแถม มีอะไรเงี้ย ก็ลองไปคุยกันหน้าร้านเอาเองแล้วกันนะครับ หลังจากที่วันที่คลิปนี้ออกเนี่ย หน้าร้านเขาน่าจะมีวางขายแล้วนะครับ แต่ว่า vivo ประเทศไทยเนี่ยส่งมาให้เราได้ลองเล่นก่อนที่จะเปิดตัวในประเทศไทยเนี่ยประมาณครึ่งเดือนนะครับเขาส่งมาให้แล้วเราก็ไปทดสอบไปใช้งาน ห้าจี ใช้งานเล่นเกมกล้องแบตนู่นนั่นนี่มา เฮ้ย มีอะไรบ้างที่เราจะมาพูดคุยกัน spec แบบเต็มๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ของแถมในกล่องดีไซน์รอบตัวเครื่องอะไรเงี้ย คุณสามารถไปดูได้ในคลิปแกะกล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ในช่องตั้มยังนะ คลิปนี้จะเป็นการใช้งานล้วนๆเลยว่ามีอะไรบ้างที่มันดี มีอะไรบ้างที่มันแย่นะครับ spec โดยคร่าวๆของเขาเนี่ยนะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หก จุดห้าแปด นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Panel เป็น ไอ พี เอส แบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์พร้อมกับเป็นติ่งหยดน้ำ โอ้โห จอนี้มีปัญหาแล้วนะครับ กับราคา หนึ่งหมื่น บาท ได้ spec แบบนี้มานี่ต้องโดนด่านะครับ ซี พี ยู ที่ให้มาเป็น Dimensity เจ็ดร้อย ไฟว์ จี นะครับ ก็สามารถใช้งาน ห้า จี ได้นะครับ สามารถใช้งาน สอง ซิม ห้า จี ได้ แล้วก็ตัวถาดซิมที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ สามารถใช้งานเป็น Hybrid Slot ก็คือใส่ สอง ซิมก็ได้ หรือจะใส่ หนึ่ง ซิม พร้อมกับใส่ Micro เอส ดี card ซึ่งปัจจุบันนี้หายากนะครับ สมาร์ทโฟน ห้า จี ที่เพิ่ม เอส ดี card ได้ ตัวนี้ก็ยังทำได้อยู่นะครับ แล้วก็ตัว RAM สำหรับตัวนี้ที่ผมได้มานะครับ แล้วก็ตัวที่ขายในบ้านเราเนี่ยจะเป็น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ นอกจากเพิ่ม เอส ดี card ได้แล้วเนี่ยนะครับเขายังมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Extended RAM นะครับ ก็คือเอาตัว Storage มาทำเป็น RAM นั่นเอง จำลองให้มันเพิ่มเยอะๆขึ้น ก็จากเดิม RAM เนี่ยถ้าเป็นฮาร์ดแวร์นะจะมีอยู่แปด กิกนะครับ ซอฟต์แวร์เพิ่มให้อีกเป็น สิบสอง กิกนะครับ โดยการใช้ Storage มาทำเป็น RAM เอาอะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องของ spec เขานะครับ มีฟีเจอร์ ซึ่งรุ่นใหม่ๆเขาจะมีกันมา ตัวนี้ก็มีมาให้ด้วย แบตเตอรี่ให้มา สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับ fast charge สี่สิบสี่ วัตต์ ถ้าเราเทียบกับตอนต้นปี ตอนต้นปีเนี่ยคุณจะได้แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่ว่าจะได้ fast charge แค่ สิบแปด วัตต์ แต่พอเป็นปลายปีเนี่ยนะครับ จากแบต ห้าพัน ลดเหลือ สี่พันหนึ่งร้อย แต่ได้ fast charge จาก สิบแปด เพิ่มมาเป็น สี่สิบสี่ วัตต์แทน ก็เป็นการ trade กันที่ถ้าสำหรับผมนะ ผมว่าคุ้ม เพราะว่าแบต สี่พันหนึ่งร้อย ของเขาเนี่ย เท่าที่ผมไปลองใช้งานมานะครับ ทั้งการเล่นเกม ทั้งเล่นโซเชียลมีเดีย ผม spoil ตรงนี้เลยว่าแบตอึดมาก ใช้งานดีประมาณนี้ กล้องหน้าเนี่ยนะครับ เป็นความละเอียด สิบหก ล้านนะครับ กล้องหลังเนี่ยให้มาทั้งหมด สาม ตัวครับ เป็นเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้าน หนึ่ง ตัว เลนส์ macro หนึ่ง ตัว สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ depth อีก สอง ล้านนะครับ ซึ่งเลนส์ที่เขาให้มาเนี่ยผมไม่ค่อยชอบนะครับ คือเลนส์หลักอ่ะดี แต่ไม่มีเลนส์ ultra wide มาให้นะครับ เมื่อตอนต้นปีเนี่ยยังมีเลนส์ ultra wide อยู่เลย ตัวนี้ไม่มีเลนส์ ultra wide ในราคา หนึ่งหมื่น บาท ควรจะมีเลนส์ ultra wide อันนี้คุยกันก่อนเลยชัดเจนตรงไปตรงมากัน พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ มีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้ แล้วก็มี Type C มาให้นะครับ แล้วก็ลำโพงครับ เป็นลำโพงเดี่ยว spec ที่เขาให้มาเนี่ยผมติดอยู่แค่ประมาณ สาม อย่างนะครับ อย่างแรกคือจอครับ จอราคานี้ควรจะต้องเป็น AMOLED แล้ว ตัวนี้ยังเป็นแค่ ไอ พี เอส อยู่ หรือถ้าเกิดเป็น ไอ พี เอส ก็ควรจะได้ เก้าสิบ ตัวนี้ยังเป็น หกสิบ อยู่ อันนี้ผมไม่ชอบ แต่ว่าได้ตรงที่มันเป็นความละเอียดที่สูง แล้วก็ bezel จอหรือว่าตัวคุณภาพของจอที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ ค่อนข้างดี อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะว่าเป็นจอ ไอ พี เอส ที่เกรดดีกว่า Redmi เพราะว่าผมเอาไปเทียบกับ Redmi มาล่าสุดนะครับ จอตัวนี้ดีกว่านะครับ อย่างที่สองที่ผมไม่ชอบในเรื่องของ spec ที่เขาให้มาคือตัวสแกนนิ้วนะครับ สแกนนิ้วเนี่ยอยู่ด้านข้างนะครับ ซึ่งก็เป็นปกติของมือถือที่เป็นจอ ไอ พี เอส อยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่สามารถใช้งานสแกนนิ้วใต้จอได้ แต่ว่าผมถนัดมือซ้ายนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณถนัดมือซ้ายนะ อาจจะไม่ชินก็ได้ นี่บอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือเรทราคานี้ผมอยากได้ลำโพงคู่ ตัวนี้ยังเป็นลำโพงเดียวอยู่ นี่คือเรื่องของ spec ที่เขาใส่มาให้แล้วมีบางอย่างที่ผมไม่ชอบ อันนี้คุยกันก่อนเลย โอเคไหม การใช้งานจริงนะครับ ผมจะแบ่งเป็น ห้า หมวดหมู่นะครับ มีเรื่องของกล้องนะครับ มีเรื่องของโซเชียลมีเดีย การดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ย แล้วก็มีเรื่องของการเล่นเกม มีเรื่องแบตเตอรี่ fast charge มีเรื่องของการนำทาง ห้า จี สี่ จี Wi-Fi เป็นอย่างไรบ้าง เอาเริ่มจากโซเชียลมีเดียก่อนแล้วกันนะครับ คือตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าจะซื้อไปเล่นโซเชียลมีเดียเนี้ยสบายหายห่วงอยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับ สิ่งที่ผมชอบคือเวลาเราซื้อไปแล้วเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะผ่าน Wi-Fi ไม่ว่าจะผ่าน ห้า จี หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยแบตเตอรี่มันลดน้อยมากนะครับ ก็ เป็นข้อดีแล้วกันเนาะของจอ หกสิบ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปแล้ว แล้วคุณจะเอาไปใช้งานในเรื่องของการ standby ตอบลูกค้า หรือว่าเอาไปใช้เรื่องของการดูหนัง หรือว่าใช้เรื่องของการเปิดบอร์ดเกมอะไรเงี้ยแบบนานๆ โดยที่แบบไม่ต้องกลัวแบตจะหมด ตัวเนี้ยถือว่าแบตอึดมากกับขนาดมิลลิแอมแบตที่ค่อนข้างที่จะ contrast กันนะ คือแบตให้มาแค่ สี่พันหนึ่งร้อย ผมไม่คิดว่ามันจะอึดได้ขนาดนี้ในเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียดังนั้นเป็นเรื่องดี สิ่งที่ผมไม่ชอบในเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียคือ rate ราคานี้คุณยังได้แค่จอ ไอ พี เอส ซึ่ง feeling การ touch มันไม่เหมือนกับพวก AMOLED อยู่แล้ว AMOLED มัน touch ดีกว่านี้แน่นอน ถ้าอยากได้ feeling การ touch ดีๆนะ ผมจะแนะนำให้คุณเพิ่มเงินไปเอา vivo วี ยี่สิบสาม อี จะดีกว่า หรือ vivo วี ยี่สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ ผมว่าน่าจะตอบโจทย์กว่าในเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียแบบลื่นๆ smooth smooth เนียนตาอะไรเงี้ย อีกหนึ่งอย่างที่ผมได้ไปลองมาคือตัวตัวซอฟต์แวร์ของเขาค่อนข้างดีนะ เท่าที่ผมไปลองมานะ เนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเปิดตัวแอปพลิเคชันอย่างเช่น Facebook อย่างเงี้ยครับ เราสามารถที่จะตั้งให้มันเป็นตัว small window หรือว่าจะเป็นตัวแบ่งหน้าจอก็ได้นะครับ อย่างนี้ผมลองตั้ง small window ดูนะ คือตรงเนี้ยเป็นหน้าต่างลอยขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วมันใช้งานได้ค่อนข้างลื่นนะ ผมเองเนี่ยมี Pixel อยู่นะครับ ซึ่งเป็น Android สิบสอง แล้วด้วย ฟีเจอร์พวกนี้มันก็ยังไม่ได้ smooth ไม่ได้ลื่นไหล ไม่สามารถ custom ได้ละเอียดเท่ากับพวก Oppo Vivo เนี่ยคุณดูดิ เนี่ยคือค่อนข้าง smooth เลยนะ แล้วอย่างเงี้ยสมมติว่าผมเปิดนี้มาแล้วก็เปิด YouTube ไปคู่กัน สมมติสมมติ ผมสามารถเปิด YouTube ไปพร้อมกับการดู Facebook ได้ ซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ฟีเจอร์แปลกแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าการทำงานของมันเนี่ยมันลื่นไหลมาก แล้วก็การ adjust หรือว่าการปรับขนาด หรือว่าการย่อให้มันเป็นติ่งเล็กๆ แล้วไปไว้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ย มันทำได้ง่ายนะครับ ซึ่งผมว่าลูกเล่นในเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ย ตรงเนี้ยตอบโจทย์ค่อนข้างเยอะ อีกอย่างคือเขาจะมีโหมดที่ช่วยในเรื่องของการอ่านหนังสือ หรือว่าใช้ในการเล่นกลางค่ำกลางคืน อย่างเช่น Night Mode หรือว่า Dark Mode อะไรเงี้ย ค่อนข้างดี เดี๋ยวผมลองเปิด Dark Mode ให้ดูนะ Dark Mode ของ vivo เนี่ยจะพิเศษกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาตรงที่ว่ามันจะเข้าไปในแอปพลิเคชันเกือบทุกแอปเลย อย่างเช่นพวก YouTube เข้า Dark ปะ อ่าเห็นไหมมันจะสวิตช์ไป Dark Mode ของของ YouTube ทันทีเลย เห็นปะเอออันนี้ดีนะ ผมชอบนะครับ Dark Mode ถือว่าเจ๋ง แล้วก็อีกอันหนึงก็คือโหมดการอ่านนะครับ Eye Protection นะครับ เวลาเปิดโหมดการอ่านแล้วเนี่ยจอก็จะเหลืองลงมานิดนึง เอาไว้ใช้เรื่องของการอ่าน อีบุ๊กหรือว่าอ่านอะไรเงี้ย คือ ยู ไอ ลูกเล่นไอคอน หรือว่าการสั่งงานนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย มันมันใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ การสวิตช์ ห้าจี สี่จี ก็ฉลาด อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมค่อนข้างโอเคกับตัวซอฟต์แวร์เขาคือ vivo เนี่ยจะไม่เหมือนสมาร์ทโฟนที่เน้น spec แล้วก็ซอฟต์แวร์ไม่ค่อยเสถียร ไอ้ตัวเนี้ยซอฟต์แวร์ค่อนข้างดี เท่าที่ลองใช้งานมานะ การสวิตช์ สี่จี สวิตช์ ห้าจี ลูกเล่นในการย่อภาพ ลูกเล่นในการย่อหน้าต่างลอยอะไรเงี้ย ไม่หลุดไม่เด้งเลย เสถียรดีมากนะครับ อันนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการความนิ่ง ความเสถียร ไม่ต้องการความมาลุ้นเอาว่าแบบมันจะเด้งหลุดออกหรือเปล่า ถัดไปเป็นเรื่องของการดูหนังฟังเพลงนะครับ rate ราคานี้ถ้าเกิดว่าคุณต้องการซื้อไปแล้วดูหนังฟังเพลงให้มันฟินๆนะครับ ตัวนี้มันไม่ได้ฟินอะไรขนาดนั้น คือ คือแน่นอนโอเค ถ้าจะนับข้อดีมันเนี่ย คือจอมันใหญ่ ห หกจุดห้าแปด นิ้ว Netflix เป็น แอล วัน นะครับ YouTube อะไรพวกนี้ดูได้สบาย สามารถตั้งหน้าต่างลอยได้ สามารถจะเปิด สอง หน้าจอหน้านู่นนี่ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการใน rate ราคา หนึ่งหมื่น บาท ในปัจจุบันนี้นะครับ ในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าต้นปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยหนึ่งละลำโพงคู่ต้องมี ตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็เป็นจุดพิจารณาเนาะสองคือจอควรจะเป็น AMOLED ซึ่งผมชอบที่จะดูหนังกับจอ AMOLED มากกว่า คือคือ rate ราคานี้เนี่ยเราต้องเราต้องได้อะไรพวกนี้กลับบ้านไปแล้วนะครับ ก็ก็เป็น สอง จุดที่ผมจะต้องหักคะแนนไปโดยปริยายลำโพงก็ไม่ใช่ลำโพงคู่เป็นลำโพงเดี่ยวด้วยเช่นเดียวกันก็หักคะแนนไปอีกนะครับ ดังนั้นถ้าให้คะแนนเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียนะ ถ้าเล่นเฉยๆแล้วต้องการแบตอึดๆนะครับ คุณอาจจะให้คะแนนสัก แปดจุดห้า จนถึง เก้า เต็ม สิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการความลื่นความ smooth ตามสมัยนิยมตามสไตล์วัยรุ่นอย่างผมอะไรเงี้ย ผมอาจจะให้คะแนนสัก เจ็ดจุดห้า จนถึง แปด นะครับ ด้วยราคาที่มันบังคับมาใน rate ราคานี้นะ ส่วนการใช้งานดูหนังฟังเพลงดีไหมดีครับ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ เจ็ดจุดห้า จนถึง แปด เช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังว่า rate ราคานี้คุณจะได้ลำโพงคู่ คุณจะได้จอที่เป็น AMOLED ตัวนี้ไม่ได้ตอบโจทย์แบบนั้น ข้อดีของเขาคือในกล่องเนี่ยเขาจะให้ตัวหูฟังมาด้วยนะ อันนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ในกล่องให้หูฟังมา แล้วก็สามารถใช้งานบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง ได้ เวลาเสียบหูฟังก็จะ delay น้อย อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่แบบถ้าคุณใช้งานแนวนี้ ผมให้คะแนนแบบนี้ คุณลองดูแล้วกันว่าคุณใช้งานแนวนี้มากน้อยแค่ไหน ก็ประมาณนี้สำหรับการเล่นโซเชียลมีเดีย ถัดไปเรื่องของการถ่ายรูปนะครับ สมาร์ทโฟนตัวนี้เนี่ยทำมาเพื่อการถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะ อันดับแรกคือตัวความละเอียดของกล้องหน้ากับความละเอียดของกล้องหลัง ความละเอียดที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างเยอะ กล้องหน้า สิบหก ล้าน กล้องหลังให้มา ห้าสิบ ล้านอย่างเงี้ย คือถ้าคุณเน้นเลนส์หลักไม่ได้เน้นเลนส์ ultra wide เหมือนผมนะครับ ไม่ได้เน้นเลนส์ macro อะไรเงี้ย คุณอาจจะชอบก็ได้นะครับ โหมดลูกเล่นที่เขาให้มาเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเยอะมากนะครับ เยอะทั้งตัวฟิลเตอร์ เยอะทั้งตัวการปรับ bokeh เยอะทั้งตัวการปรับ beauty นะครับ แล้วก็ไอตัวสไตล์ที่เขาให้มาเนี่ยมีทั้งหมด สาม แบบ คือมีสไตล์ที่เอาไว้ใช้ในการถ่ายรูปนะครับ มีฟิลเตอร์ที่เอาไว้ใช้ในการตกแต่งเฉดสี แล้วก็มี light effect ซึ่ง สาม อย่างเนี้ยที่ผมจะบอกคุณคือปกติเนี่ยเขาจะให้มาในเฉพาะรุ่น rate ราคาแพงๆเท่านั้น อย่างเช่นซีรีส์ V ซึ่งซีรีส์ V เนี่ยมันขายกันหมื่นกว่าบาท หมื่นสาม หมื่นห้า ขึ้นไปอะไรเงี้ย ตัวนี้ไม่ถึงหมื่น แต่คุณได้สไตล์ได้ฟิลเตอร์ได้ light effect ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ vivo ค่อนข้างห่วงนะครับ ให้มาด้วย ผมไม่ผมว่าน่าจะให้มาเยอะกว่าตอนต้นปีนะ ตอนต้นปียังไม่ได้เยอะขนาดนี้เลย อันนี้คือให้มาแบบจัดเต็มมากในเรื่องของซอฟต์แวร์ในการถ่ายรูป ดังนั้น ลูกเล่นที่ติดมากับซอฟต์แวร์นะครับ สิบ สิบ อันนี้สำหรับผมนะ คุณภาพที่ได้ออกมาครับ กล้องหน้านะครับ ถ้าเป็นภาพนิ่งอันนี้สวยเลยนะครับ ถ่ายมาไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าจะเป็นหน้าชัดหลังเบลอหรืออะไรก็ตามแต่ หรือว่าการทำ makeup นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ผมว่าสวยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มเงินอีกนิดไปเอารุ่นพี่เขาอย่างเช่นตัว วี ยี่สิบสาม อี หรือว่า วี ยี่สิบ ที่มันตกรุ่นไปแล้ว หรือว่าจะเป็น วี ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ยครับ พวกนั้นเนี่ยคุณจะได้กล้องหน้า สี่สิบสี่ ล้าน ซึ่งมันจะมีความแตกต่างอยู่ระหว่างกล้องหน้า สี่สิบสี่ ล้าน กับกล้องหน้า สิบหก ล้านนะครับ สิบหก ล้านเนี่ยก็จะเป็นกล้องหน้าของพวกซีรีส์ Y หรือว่ารุ่นที่เป็นรุ่นเริ่มต้นของ vivo แต่ว่าตัวนี้จะได้ซอฟต์แวร์ที่เป็นซีรีส์ V มาแทน นึกออกปะคือมันจะมีความแบบกึ่งกลางระหว่าง Pro กับระหว่างเริ่มต้นอยู่ตรงกลางพอดีเลยดังนั้นฮาร์ดแวร์มันเนี่ยอยู่ในระดับเริ่มต้นแต่ซอฟต์แวร์อยู่ในระดับ pro ดังนั้นภาพที่ออกมาเนี่ยนะครับถ้าเอาคุณภาพจริงๆไม่นับซอฟต์แวร์นะผมอาจจะให้คะแนนสัก แปด แต่ถ้าว่านับซอฟต์แวร์เข้าไปด้วยเนี่ยผมให้เลยสิบครับซอฟต์แวร์ดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงผมว่าผู้หญิงน่าจะชอบนะครับมันมีการปรับนอกจาก light effect filter แล้วก็สไตล์แล้วเนี่ยนะครับพอดีแฟนผมเข้าไปใช้นะครับผมให้แฟนผมไปลองเล่นดูเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องคู่กับ vivo อยู่แล้วเรื่องความปรับบิวตรง beauty อะไรเงี้ยเขาไปเจอฟีเจอร์หนึ่งก็คือพวกฟีเจอร์ makeup นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณนึกท่า pose ไม่ออกนะครับผู้หญิงหลายๆคนเวลาไปเที่ยวคาเฟ่นะครับจะให้เพื่อนกดถ่ายรูปให้ไม่รู้ว่าจะต้อง pose ท่ายังไงดีในตัวซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีการ train คุณดีกว่าผมใช้คำว่า train ดีกว่าเนาะในโหมด beauty นะครับก็จะเรียกว่า posture นะครับก็คือคุณอยากจะ pose แบบไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะมีหมดจะเป็นกล้องหน้าก็ได้จะเป็นกล้องหลังก็ได้นะครับคือมีให้คุณได้ pose ตามเทียบเพื่อเป็น guideline ว่าถ้าเกิดคุณ pose แบบนี้ภาพออกมาประมาณนี้อะไรเงี้ยคือเด่นในเรื่องของซอฟต์แวร์ค่อนข้างเยอะเรื่องของลูกเล่นนะอันนี้สำหรับผมถ้าถ้านับซอฟต์แวร์ไปด้วยกล้องหน้าผมให้เลยสิบ สิบเมื่อเทียบกับ rate ราคานี้ส่วนกล้องหลังกล้องหลังเนี่ยถ้าผมให้คะแนนภาพนิ่งนะสำหรับผมนะผมให้ประมาณแปดเต็มสิบกล้องหลักอ่ะดีซอฟต์แวร์ดีลูกเล่นเยอะความคมชัดการทำ beauty การทำหน้าชัดหลังเบลอทุกอย่าง perfect หมดขาดอยู่อย่างเดียวคือสิ่งที่ผมชอบมากๆคือเลนส์ ultra wide ตัวนี้ไม่มีเลนส์ ultra wide มาให้ทำให้การถ่ายรูปมันไม่สมบูรณ์แบบสำหรับผมนะครับมันขาดตรงนี้ไปเลยซึ่งซึ่งเป็นจุดที่ผมชอบมากแล้วก็น่าเสียดายนะครับคะแนนก็เลยลดลงมาเหลือแค่แปดจุดติสำหรับผมนะก็คือบางทีเนี่ยเราไปถ่ายวัดวาอารามอย่างเงี้ยหรือว่าเราไปถ่ายแบบถ่ายอาหารถ่ายอะไรเงี้ยถ้าเรารีบถ่ายมากๆเนี่ยนะครับ Scene Optimize มันยังไม่ทำงาน มันจะทำให้ภาพเนี่ยดูหวานไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับทีหลังได้ แต่ว่าถ้าถ่ายคนอยู่แล้วก็คงไม่เป็นไร กับอีกอันนึงก็คือการ auto focus auto focus มันไม่ได้รวดเร็วมากนะครับ ถ้าเทียบกับซีรีส์ V ราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะครับ ซึ่งเพิ่มเงินไปอีกประมาณ สองสามพันเนี่ย ซีรีส์ V เนี่ยมันจะ auto focus ให้เร็วกว่านี้นะครับ นี่คือจุดแตกต่างระหว่าง Y กับ V ก็คือความเร็วในเรื่องของการ auto focus ความเร็วในเรื่องของการใส่ Scene Optimize มันจะต่างกันอยู่ตรงนี้นะครับ ถัดไปเรื่องของงานวิดีโอนะครับ งานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้น ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ rate ราคานี้ควรจะต้องเป็น Full เอช ดี หกสิบ หรือ โฟร์ เค สามสิบ กันแล้วนะครับ ตัวนี้ยังเป็นแค่ Full เอช ดี สามสิบ เท่านั้น ซึ่งไม่ควรจะเป็นนะครับ แต่ว่า vivo เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้เก่งเรื่องของงานวิดีโออยู่แล้ว ดังนั้น จุดนี้ก็ต้องเป็นจุดที่คุณจะต้องทำใจไว้ก่อน ถามว่าข้อดีของมันมีอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่านับเป็นงานวิดีโอกล้องหน้านะ อย่างแรกคุณถ่ายวิดีโอ beauty ได้ คุณสามารถจะปรับแต่งหน้า คุณสามารถจะปรับแต่งเรื่องของ skin tone ปรับแต่งเรื่องของริมฝีปากหรือว่าปรับแต่งเค้าโครงหน้าให้มันสวยๆ แล้วก็แบบเอาไปถ่ายลง TikTok ด้วยความละเอียดแบบ เจ็ดร้อยสิบ พี อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณต้องการทำแบบนั้นตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ เพราะว่าสมาร์ทโฟนแบรนด์อื่นๆเนี่ยมักจะไม่มีโหมด beauty มาให้ในกล้องหน้านะครับ หรือแม้กระทั่งถ่ายเดิมๆอย่างเงี้ย เอาไปถ่ายแบบไปถ่ายร้านกาแฟลง TikTok ลง IG หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ สิ่งที่มันทำให้ได้เด่นที่สุดก็คือความหวานของภาพ skin tone ที่สวยนะครับ การทำให้หน้าคุณสว่างอยู่ตลอดเวลาฉากหลังช่างมัน แต่ว่ายังไงซะหน้าคุณไม่มืดหน้าคุณไม่เทาแน่นอน ถ้าใช้งานแบบนี้นะครับ เป็นพริตตี้เป็น เอ็ม ซี เป็นคนที่ต้องการความมั่นใจในงานวิดีโออาจจะชอบ แต่ว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ดังนั้นผมต้องการคุณภาพมาก่อน แล้วความ beauty ค่อยตามหลัง ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ อาจจะให้คะแนนแค่ประมาณแบบ เจ็ด เต็ม สิบ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำเพราะ rate ราคามันบังคับแล้วมันต้องดีกว่านี้ในเรื่องของ setting ก็ ประมาณนี้ในเรื่องของวิดีโอกล้องหน้าสำหรับผมผมว่าต้องปรับปรุง ถ้าถามผมนะต้องปรับปรุง ยกเว้นว่าคุณชื่นชอบลูกเล่นของเขา ยกเว้นว่าคุณชื่นชอบ skin tone ของเขานะครับเดี๋ยวคุณลองดูแล้วกันว่าคุณชอบแบบไหน งานวิดีโอในกล้องหลังนะครับกล้องหลังเนี่ยถ้าเป็นตอนต้นปีผมจำได้ว่ามันถ่าย โฟร์ เค ได้นะในกล้องหลังนะครับแล้วก็มีวิดีโอในเลนส์ Ultra Wide ด้วย แต่ว่าพอเป็น y เจ็ดหก ห้า จี ปุ๊บเนี่ยนะครับวิดีโอ โฟร์ เค โดนตัดออกนะครับสามารถถ่ายได้สูงสุดแค่ Full เอช ดี หกสิบ frame rate เท่านั้น อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก และไม่มีเลนส์ Ultra Wide มาให้ทำให้การถ่ายวิดีโอบางครั้งเนี่ยมันมันไม่ครอบคลุมการใช้งานสำหรับผมนะครับผมเป็นคนที่ชอบเลนส์ Ultra Wide มาก ตัวนี้ไม่มีมาให้ซึ่งเรทราคานี้ควรจะมีนะครับย้ำเรื่องนี้หลายรอบมากเพราะว่าผมเสียดายนะครับจ่ายเงิน หมื่น บาท ควรจะได้เลนส์ที่มันครบกว่านี้ไปแล้วนะครับงานวิดีโอโอเคไหมโอเคนะคือเท่าที่ผมไปลองใช้งานมาเนี่ยถ้าเป็น Full เอช ดี ทั้ง หกสิบ ทั้ง สามสิบ นะครับมีกันสั่นมาให้ด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็ในโหมด Setting ของเขาเนี่ยนะครับคุณสามารถจะปรับวิดีโอเนี่ยให้เป็นกันสั่นได้หลายแบบ คือจะปิดกันสั่นก็ได้ ภาพก็จะกว้างขึ้นมานิดนึง แล้วก็ไม่ย้วยนะครับ หรือว่าก็จะเปิดแบบ Ultra ก็ได้ ถ้าคุณถือให้มันแบบต้องการความนิ่งมากๆอะไรเงี้ย มันก็นิ่งเว่อร์ๆไปเลยนะครับ ผมลองเดินถ่ายแล้วใช้ได้ กันสั่นดีนะครับ การ auto focus กลางๆนะครับ แล้วก็ skin tone ครับ ตามสไตล์ vivo เลย แม้ว่าเราจะไม่ได้เปิดโหมด Beauty ก็ตามแต่ ถ้าคุณเอาไปถ่ายวิดีโอเป็นคนหรืออะไรก็ตามแต่ครับ skin tone หวานเจี๊ยบมากนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่ได้พูดก็คือเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งกลางคืนแล้วก็วิดีโอกลางคืนนะครับ คือตัวนี้ข้อดีอย่างหนึ่งคือเขามีโหมดภาพนิ่งกลางคืนมาให้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับ ดังนั้นเวลาเราไปถ่ายวิดีโอกลางคืน เวลาเราไปถ่ายภาพนิ่งกลางคืนอะไรเงี้ย ซอฟต์แวร์เนี่ยจะมีไฟแฟลชมาให้ในกล้องหน้าด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้คมชัดอะไรมากมายนะ คือใช้ได้นะครับ มีซอฟต์แวร์ที่เผื่อไว้สำหรับกลางคืนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าสำหรับผมโดยรวมนะเรื่องของกล้องนะครับ ถ้านับฮาร์ดแวร์อย่างเดียวเนี่ยนะครับผมอาจจะให้คะแนนสัก เจ็ด เต็ม สิบ ใน rate ราคานี้ผมอยากให้มันดีกว่านี้ คือดีไหมดี แต่ควรจะดีกว่านี้ ถ้านับซอฟต์แวร์เข้าไปด้วย แล้วคุณได้ใช้งานซอฟต์แวร์ของเขาอย่างเช่นโหมดหน้าชัดหลังเบลอนะครับการทำวิดีโอแบบกันสั่นดีๆ หรือว่า skin tone วิดีโอแจ๋วๆ หรือว่าการใช้งานโหมด double exposure หรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับคุณอาจจะให้คะแนนสัก แปดจุดห้า จนถึง เก้า ในเรื่องของภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับ คือกล้อง overall ของเขาเนี่ยมันจะมี target เฉพาะอยู่แล้ว ก็ลองดูไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ ตัวอย่างภาพตัวอย่างวิดีโอผมถ่ายมาแล้วขึ้นมาให้นะครับ ลองดูลองรับชมไว้แล้วกันว่าชอบหรือไม่ชอบ โอเคไหมถัดไปเรื่องของการเล่นเกมสมาร์ทโฟนตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการการเล่นเกมที่มันดีกว่านี้นะครับ rate ราคานี้มีให้คุณเลือกเพียบเลยครับ จะเป็น Redmi ก็ดีจะเป็น Realme ก็ดี หรือว่าจะเป็น vivo รุ่นที่มันแบบท็อปกว่านี้ก็ดีนะครับ พวกนั้นจะได้จอ เก้าสิบ จอ AMOLED อะไรพวกนี้ก็ว่าไป แต่ว่าตัวเนี้ยถามว่าแรงไหมแรงครับ ผมลองไปเล่นมา rov pubg Asphalt Genshin อะไรพวกเนี้ยมันเล่นได้หมด แต่ข้อเสียคือมันเป็นจอ หกสิบ และเป็นจอ ไอ พี เอส นะครับทำให้การเล่นเกมบางเกมเนี่ยมันไม่ได้ฟินมากนะครับสำหรับเกมระดับสูงแล้วก็เกมที่ต้องการ response ไวๆเนาะเอาไปเล่นเกมมา Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี RAM แปด Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ทุกอย่างที่ผมเล่ามาเนี่ยนะครับมันมันเหมาะสมละสำหรับการเล่นเกมในระดับกลางค่อนไปทางสูงนะครับ อย่างเช่น rov ครับ อัปเดต patch ล่าสุดมาเขาเปิด หกสิบ frame rate ได้แล้ว ดังนั้น rov เนี่ยคุณสามารถเล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้แบบสบายๆ หายห่วงเรื่องนี้ผม confirm เลยว่า rov เนี่ยค่อนข้างฟินนะครับ ถัดมาที่ไปทดสอบมาก็คือเกม pubg นะครับ pubg เนี่ยสามารถเปิด frame rate แบบ Ultra ได้เมื่อเปิดภาพระดับดีนะ อันนี้ก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ จะเล่นไปบันทึกหน้าจอไปพวกนี้ก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าแนะนำนะ แนะนำก็อย่าบันทึกหน้าจอดีกว่านะครับ คือคือมันมันเล่นได้ไหมเล่นได้แหละ แต่ว่า pubg เนี่ยผมอยากให้มันลื่นกว่านี้อีกนิดนึง อาจจะเรียกว่าจอที่มันเป็นแค่ หกสิบ หรือว่าจอที่มันเป็น ไอ พี เอส ก็ไม่รู้นะ อาจจะเรียกว่าหลังๆมาเราชินกับจอ AMOLED แล้วมั้ง ก็เลยรู้สึกว่าเออ rate ราคานี้ถ้าจะซื้อไปเล่น pubg เนี่ยถามว่าได้ไหมได้ครับ แต่มันมีอีกหลาย ๆ ตัวที่มันเล่น pubg ได้ดีกว่านี้ อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อน ถัดไป Call of Duty นะครับ อันนี้น่าเสียดายนะครับ Call of Duty กับ Dimensity เนี่ยเขาไม่ค่อยรักกันนะครับ ตอนนี้ก็ปรับ setting ได้ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็คือเปิดภาพระดับดี frame rate เป็นสูงนะครับ ก็คือ frame rate มันจะล็อกอยู่แค่ประมาณ สี่สิบห้า เฟรมนะครับ ก็แบบไม่ได้ดู smooth เหมือนกับพวก หกสิบ เฟรมนึกออกไหมก็คะแนนในเกมนี้ก็อาจจะน้อยนิดนึง แต่สามารถเล่นได้นะครับ เล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เหมือนกับ pubg ครับ คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่าไม่ได้ดีที่สุดใน rate ราคานี้เท่านั้นเอง ถัดไปเป็นเกม Asphalt นะครับ Asphalt ก็ปรับเป็นค่าเริ่มต้นเล่นได้ครับ เล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้นะครับ แต่จะมีอาการกระตุกบ้างตอนแบบ kill cam ที่แบบว่าชนกันแล้วมันแบบโชว์ภาพการชนขึ้นมาอะไรเงี้ย แต่โดยภาพรวมเนี่ยเล่นได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ฟินระดับแบบโหควรค่าแก่การซื้อไปเลย หรือว่าดีสุดใน rate ราคานี้มันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเกม Genshin Impact ซึ่ง Genshin Impact ตัวนี้ก็พอเล่นได้นะครับ เล่นแบบปรับต่ำเล่นอะไรเงี้ย เปิด หกสิบ เล่นอะไรเงี้ย พอได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเล่นเกมนะ โดยภาพรวมนะครับ ถ้าเป็นเกมบ้านๆ อย่าง rov pubg Free Fire อย่างเงี้ย ผมว่าค่อนข้างดีนะครับ ค่อนไปทางดีเลยแหละ คะแนนอาจจะให้สัก เก้า เต็ม สิบ โดยเฉพาะ rov ตอนนี้เปิด หกสิบ ได้แล้วนะครับ pubg เปิดสูงได้แล้วนะครับ Free Fire อะไรพวกเนี้ยเล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้ลื่นๆ สบายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นเกมระดับสูงเวอร์ๆ อย่างเช่น Call of Duty Asphalt หรือว่า Genshin อะไรเงี้ย ก็ยังแพ้หลาย ๆ ตัวอยู่ใน rate ราคานี้ อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้สำหรับการซื้อไปเล่นเกมนะ สิ่งที่มันพิเศษสำหรับตัวนี้นอกจากที่เราด่ากันไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อน ตัวเนี้ยเวลาเราไปเล่นเกมเนี่ยนะครับ แบตเตอรี่ลดค่อนข้างน้อย ปกติแล้วเนี่ย rate ราคานี้นะครับ แล้วก็แบตแบตประมาณ สี่พัน สี่พันห้าร้อย อย่างเงี้ย แบตต้องไหลแล้ว ตัวเนี้ยแบตอึดมากนะครับ แล้วก็ร้อนน้อยมาก หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปแค่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าน้อยนะ ตอนแรกเนี่ยผมคุยกับแบงก์ว่าเฮ้ยทำไมมันลดน้อยจัง เพราะว่า rate ราคานี้ครับ หรือว่าช่วงแบตเตอรี่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะต้องลดไปประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ต้องมีอยู่แล้ว อันเนี้ยลดไปแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ก็อาจจะมาจาก สอง ส่วน หนึ่ง ละ ซี พี ยู ประหยัดพลังงาน หรือว่า สอง มาจากตัวหน้าจอที่เป็นแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ก็ได้ อันนี้ผมไม่ทราบ แต่ว่าเวลาเล่นเกมไม่ร้อนเลยนะครับ คือร้อนน้อยมาก แล้วก็แบตเตอรี่ลดน้อยกว่าที่คิด ทั้งที่แบตเตอรี่เนี่ยให้มาแค่ สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์เท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ค่อนข้างดีนะ fast charge สี่ สี่สิบสี่ วัตต์นะครับ สามารถชาร์จจาก ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อย เนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มนะครับ ในระหว่างวันถ้าเกิดว่าเอ้ยคุณใช้งานมันหนักจริงๆนะครับ คุณเผลอลืมชาร์จตื่นมาแล้วแบบลืมชาร์จอะไรเงี้ยคุณก็เสียบชาร์จไว้แล้วก็ไปอาบน้ำนะครับ อีกอย่างคือในกล่องมีอะแดปเตอร์ fast charge มาให้ มีสายชาร์จมาให้ ไม่ต้องซื้อเพิ่มเหมือนกับหลายๆแบรนด์ อันนี้เป็นเรื่องที่ดี การใช้งาน Wi-Fi สี่จี ห้าจี เป็นยังไงบ้างนะครับ อันเนี้ยข้อดีของมันคือ speed ห้าจี ค่อนข้างดีนะครับ ห้าจี ค่อนข้างเสถียร แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเป็น ห้าจี แบบ เอส โอ ซี ดังนั้นการใช้พลังงานมันก็จะน้อยนะครับ เท่าที่ผมไปลองมานะ ถ้าเป็น Wi-Fi นะครับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ กับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ปกติของ rate ราคานี้นะครับ ก็คือเป็น Wi-Fi ห้า ยังไม่ใช่ Wi-Fi หก ผมเนี่ยคาดหวังนะให้มันเป็น Wi-Fi หก นะครับ แต่ว่า rate ราคานี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น Wi-Fi ห้า กันอยู่ speed สูงสุดของ Wi-Fi ห้า ที่ผมไปทดสอบมาก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยทับสามร้อย เมกะบิต per sec นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันพิเศษคือตัว สี่จี กับ ห้าจี ที่มันให้มาครับ Auto Switch ค่อนข้างฉลาด คือฉลาดเลยแหละนะครับ ระหว่างวันเนี่ยถ้าเราอยู่ในเขตที่แบบอย่างเงี้ย เราไม่ได้ใช้งานอะไรครับ มันจะขึ้น สี่จี แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราแบบใช้เน็ตปุ๊บเนี่ย มันสวิตช์ไปเป็น ห้าจี ให้เองอัตโนมัติ แล้วเร็วด้วย และเสถียรด้วย ผมชอบเรื่องของซอฟต์แวร์ตรงนี้มากนะครับ vivo ทำตรงนี้มาได้ค่อนข้างดี แล้วก็ speed ที่ได้ครับ คือ Wi-Fi เนี่ยมัน maximum อยู่แค่ สามร้อยทับสามร้อย แต่ว่า ห้าจี ที่มันให้เนี่ยนะครับ ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่มันดีๆนะ เกินพันเมกแน่นอน อันนี้คือเรื่องหนึ่งที่แบบว่าถ้าใครเคยใช้มือถือ ห้าจี แล้วอ่ะ จะกลับไปใช้มือถือ สี่จี ยากละ เพราะว่าอย่างอันเนี้ยคุณลองดู speed ที่ผมได้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบทับหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ คือเร็วกว่าเราเตอร์แล้วอ่ะ ห้าจี ใช้งานดีเสถียรความเร็วที่ผมทดสอบมาเนี่ยนะครับ สี่ร้อย สองร้อย คือ คือยังไงก็เกินอ่ะ โดยภาพรวมนะครับ ถ้าเป็น Wi-Fi เนี่ยผมให้คะแนนสัก แปด เต็ม สิบ อยู่ในเกณฑ์ปกติของ rate ราคานี้ไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะครับ แต่ถ้าเป็น ห้าจี เนี่ย rate ราคานี้ผมให้เลย สิบ สิบ ผมชอบใช้งานได้ดีนะครับ สรุปแล้ว vivo Y เจ็ดหก ห้าจี ดีไหม ผมว่าขึ้นอยู่กับการใช้งาน ถ้าเกิดว่าคุณชอบการเล่นเกม ชอบ spec จัดจ้าน ชอบจอ AMOLED ชอบลำโพงคู่ rate ราคานี้มีตัวเลือกให้คุณอีกเยอะมาก แต่ถ้าเกิดว่าโจทย์ของคุณคือใช้งานทั่วไป แบตอึด เป็นสมาร์ทโฟนแบรนด์ vivo ใช้แล้วอุ่นใจ ซอฟต์แวร์ไม่เอ๋อไม่อ้องนะครับ ของแถมเยอะ หาซื้อง่าย ตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์ก็ได้ ลองดูไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ อันไหนที่ผมชอบผมบอกแล้วว่าผมชอบ อันไหนที่ผมเจอแล้วรู้สึกว่าแย่ ไม่ชอบผมก็บอกไม่ชอบ ชัดเจนตรงไปตรงมากัน โอเคไหม ใครอยากดูอะไรอีกเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ ขอบคุณ vivo ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ส่ง Y เจ็ดหก ห้าจี มาให้เราได้ลองเล่นก่อนที่มันจะเปิดตัวในประเทศไทยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ผมตั้มขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย โควิดรอบใหม่ก็ใกล้มาละ ไปแล้วครับ สวัสดี จุ๊บจุ๊บ <laughs>